นี่ก็ระบายน้ำออกครับ น้ำก็เริ่ม ลดระดับลงแล้วนะครับ นาข้าว ที่ โดนน้ำป่าไหลหลากมาท่วมนะครับ แต่ก็ดีเพราะว่ามีช่องระบายน้ำมีทางระบายน้ำนะครับ ไม่นานน้ำก็ลดนะครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าฝนไม่มาอีกไม่ตกหนักอีกนะครับ ก็คงจะไม่เป็นไร ดูเหมือนข้าวเริ่มจะตั้งกอแล้วนะครับ เป็นข้าวนาหยอดครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่ หยอดก่อนหน้านี้หนึ่งวันนะครับ อันนี้อายุ ประมาณ เดือนกว่าๆครับ หยอดวันที่สองพฤษภาวันนี้ก็วันที่สิบมิถุนา ประมาณเกือบ สี่สิบวันครับ อันนี้เป็นแปลงแรกที่ หยอดนะครับ ปีนี้น้ำมาช้าทำให้หญ้าขึ้นนะครับ นี่ครับ มีหญ้าขึ้นก็ถอนไปบ้างแล้วครับ ตรงที่มันไม่งอกแล้วก็ถอนแซมครับผม แต่ก็ น่าจะไม่ใช่ปัญหามาก เพราะว่าผมก็ต้องการ ให้กอข้าวต้นข้าวมันห่างอยู่แล้ว ตอนหยอดที่แรกก็ดูเหมือนห่างมาก แต่พอข้าวขึ้นมาก็เริ่มดูเหมือนจะถี่ขึ้นไปครับ นี่เป็นแปลงแรกนะครับ หยอดเมื่อวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤษภาครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ หยอดตามหลังประมาณ สี่ห้าวัน แต่รู้สึกว่าข้าวแปลงนี้จะ น่าจะดินดีกว่า มีปุ๋ยดีกว่า ก็เขียวงามกว่าครับ น้ำมาช้าครับ ปีนี้พอมาก็ทีเดียวตูมท่วมเลย มิดยอด ฝั่งนี้เป็นหว่านนะครับ หยอดไม่ทันเพราะว่ามัน น้ำขังก็เลย ใช้วิธีการหว่าน อายุประมาณ เดือนกว่าๆครับ ประมาณเกือบสี่สิบวัน ก็ประมาณนี้นะครับ ข้าวนาหยอดครับ ช่องว่างก็ไม่ซีเรียสครับผม ต้องการความห่างอยู่แล้ว เพื่อให้ข้าวแตกกอได้ดี แล้วก็ ประหยัดแรงงานประหยัดเมล็ดพันธุ์ครับ ประหยัดเวลาด้วย นี่ครับที่หญ้าขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยถอนเอา เพราะน้ำมาช้าครับ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับข้าวนาหวาน ข้างล่างจะเป็นนาหวาน นาหวานนี่ยิ่งหนักเลย เพราะว่า ไม่รู้จะลงไปถอนหญ้ายังไงนะครับ นี่เลยหญ้าเต็มเลยครับ ก็สรุป นาหยอดดีกว่า ในเรื่องของการ ควบคุมหญ้า นี่หญ้าขึ้นเต็มเลยไม่เป็นแถวเป็นแนว ไม่รู้ว่าจะ ลงไปถอนหญ้ายังไง หันมาดูนาหยอดอีกทีนึงครับ ถ้าจะถอนก็ถอนง่ายครับ นู่นครับ คันนาขาดเลย น้ำมาแรงเกินไป คันนาขาด โอเคครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม เพื่อ ร่วมกันศึกษา หาประสบการณ์เกี่ยวกับการทำนา ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับผม สวัสดีครับ